สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Benz Option และท่านผู้ชม ผู้ที่ชมเพจของ Benz Option นะครับ แล้วเรามาดู ในการแต่งของ Benz Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ ซีดานสี่ประตูนะครับ มาดูว่าในชุดแต่งของ Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม มีอะไรบ้างครับ เราจะเริ่มต้นที่ ลิ้นหน้านะครับลิ้นหน้าก็ซึ่งประกอบด้วย ก็จะชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยลิ้นหน้า นะครับลิ้นหลัง นะครับลิ้นหลังแล้วก็สเกิร์ตข้างซ้ายขวาเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Style ครับ ซึ่งเราได้ออกแบบใหม่ เพื่อที่จะให้มันดู smooth แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าทรงสปอร์ต มีดาวตรงกลางนะครับ คาดด้วยโครเมียมหนึ่งเส้นตรงกลางนะครับ ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับราคาค่อนข้างแพง นะครับแล้วก็ส่วนสเกิร์ตซ้ายนะครับก็จะเป็น ตัวที่แนบกับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็แม็ก ตัวนี้ก็สวยครับขอบสิบแปด นะครับแล้วเรามาดูเรื่อยๆนะครับ ตามมาครับ ส่วนลิ้นหลังนะครับส่วนลิ้นหลังก็เป็น ตัว เอ เอ็ม จี สไตล์ที่เราออกแบบใหม่เพื่อที่จะให้ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ดูนะครับ สวยไหมครับ ครับส่วนสปอยเลอร์หลังอันนี้ตรงรุ่นครับสปอยเลอร์หลังทรง เอ เอ็ม จี นะครับทรงแนบครับสปอยเลอร์หลังนี่ก็สวยครับ โดยรวม จัดว่า เอ เอ็ม จี Style ตัวนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ ใส่กับรถหนึ่งสองสาม ที่เป็นสี่ประตูได้ทุกทุกรุ่นทุกคันนะครับ เชิญครับถ้าท่านสมาชิกมีเบนซ์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ซึ่งเป็นรถคลาสสิกนะครับ จะมาแต่งให้มันดูดีสวยงามก็ขอเชิญครับยินดีครับให้คำปรึกษาครับขอบคุณครับ